ตอนนี้หุ้นจีนที่ผมสนใจกับอาจจะไม่ได้อยู่กลุ่ม tech ผมชอบหุ้นที่มีความสามารถที่จะเป็น global company เร็วๆนี้มันมีธุรกิจหนึ่งเพิ่งเข้าตลาดชื่อ Mixue
อ้อ มี่เสวี่ย
ใช่ไหมครับ มี สี่หมื่นห้าพัน สาขา และเป็นจำนวนสาขาเยอะที่สุดในโลกไปแล้ว
หุ้นเทคจีนที่คิดว่าดีที่สุดมันคือหุ้นอะไรคะ
Kuaishou ก็อาจจะ พี อี อยู่ สิบ กว่าเท่า ก็เป็น short video ที่มี potential เพราะว่าเขาก็มี operating cash flow ที่เป็นบวกและมีกำไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็เป็นผู้เล่นในตลาด เอ ไอ คือชื่อ Kling นะครับ เค แอล ไอ เอ็น จี คนที่ยังมีข้อมูลและ data คนนั้นจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ Tencent คือมันเป็นตัวที่ใหญ่แล้วอ่าก็อาจจะอาจจะถือเสร็จก็ต้องลุ้นนู่นลุ้นนี่
อืม
มันมันคนละเกมกัน Tencent เนี่ยเป็นการซื้อความมั่นคง
ค่ะ
Kuaishou นี่คือมันเป็นการถ้าเกิดเขาทำสำเร็จเราอาจจะได้กำไรเยอะ
หุ้น Nongfu นะคะ พี่มี่สนใจไหม
ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจ เพราะว่าพอรัฐบาลจีนเขามีการคิดว่าจะกระตุ้นการบริโภคใช่ไหมถ้าเราไปอ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจการบริโภคทั้งหมดเนี่ย Nongfu น่าจะเป็นหนึ่งคนที่ได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ แล้วคือถ้าดูเฉพาะฝั่งเทคจีนก็แล้วกันนะคะ คือเห็นชัดอยู่แล้วแหละนะคะว่านี่คือกลุ่มที่โดดเด่น กลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วก็โอเค potential ก็มีหลายประเภทนะคะ หรือว่าหลาย category ที่พี่มี่มองว่าชนะอเมริกาไปเลยด้วยซ้ำนะคะ นาทีนี้นะคะ หุ้นเทคจีนที่คิดว่าดีที่สุด คือดูมีอนาคตที่สุดนะคะ แล้วก็ประเมินจากทุกความเสี่ยงทุกขาและนโยบายก็ตามนะคะ หรือว่าการเติบโตของบริษัทเองในอนาคตก็ตามนะคะ ในวิวพี่มี่นะคะ มันคือหุ้นอะไรคะ เทคจีนที่คิดว่าดีที่สุด มีอนาคตที่สุด
จริงๆผมชอบเป็นเป็นเชิงแบบ hard tech มากกว่า แต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นมาแรงแบบเกือบทุกตัวเลยคุณกีตาร์เหมือน Xiaomi มันก็ขึ้นมาแบบ พี อี เกือบหกสิบเท่าแล้ว ถ้าบอกว่าตอนนี้น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวมีคนซื้อตามแน่แล้วมันมีมีความเสี่ยงที่จะดอยเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นพวก
ค่ะ
e-commerce เนี่ยผมกลับไม่ค่อยชอบ ผมกลับไม่ค่อยชอบแต่มันก็เทรด พี อี อยู่สักยี่สิบเท่าอะไรเงี้ยยี่สิบนิดๆ Tencent ก็ยี่สิบต้นๆเนาะผมผมตอนนี้หุ้นจีนที่ผมสนใจกับอาจจะไม่ได้อยู่กลุ่ม tech ได้ไหมครับคุณกีตาร์ผมผมชอบหุ้นที่
โอ้ได้ค่ะ
ผมชอบหุ้นที่มีความสามารถจะวงเล็บเปิดสั้นๆคำพูดเดียวเลยง่ายๆ คือมีความสามารถที่จะเป็น global company อะไรก็แล้วแต่ที่เขามีศักยภาพที่จะแตกตัวและขยายไปได้ทั่วโลก และ พี อี ไม่แพงผมสนใจหมดเลย แต่เราต้องวิเคราะห์ลงไปในจุดแข็งว่าอะไรที่จะทำให้เขาสามารถจะเป็น global company ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างหนึ่งชัดๆ เร็วๆนี้ผมไม่มีหุ้นนะ เร็วๆนี้มันมีธุรกิจหนึ่งเพิ่งเข้าตลาดไปชื่อร้านขายไอศกรีมกับน้ำน้ำน้ำมะนาว ชื่อ Mixue
อ้อ มี่เสวี่ย
ใช่ไหมครับ คุณกีตาร์ต้องเคยเห็นเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
อยู่ในตามถนน
ค่ะ
street ใช่ไหม ร้านนี้จริงๆมี สี่หมื่นห้าพัน สาขา และเป็นจำนวนสาขาเยอะที่สุดในโลกไปแล้วนะครับ Market Share เนี่ยเชิงเชิงมูลค่าจีนเนี่ยก็อาจจะ สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เชิงแก้วเนี่ย สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ปกติคนทำแฟรนไชส์เนี่ยเมื่อกี้ สี่หมื่น สาขาอยู่ในจีน ห้าพัน สาขาเนี่ยออกสู่ตลาดโลก หลายหลายคนจะบอกออกไปเยอะแล้วนี่ออกไป ห้าพัน ถ้าผมบอก ห้าพัน เนี่ยอยู่ในอินโดนีเซีย สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย อยู่ในเวียดนามอีก หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เราเห็นว่าสองประเทศเนี่ยก็ล่อไป สี่พัน กว่าละอยู่ในไทยอีกหน่อยคือจริงๆเขายังไม่ได้เริ่มออกไปไหนหรอกเขาออกแค่ Southeast Asia ไม่กี่ประเทศแหละแต่มันพิสูจแล้วว่าโมเดลเขาเนี่ยแข่งขันได้เพราะอะไรเพราะว่าปกติเนี่ยเราเปิดแฟรนไชส์เนี่ยเขาจะมีของบางส่วนเราซื้อกับแฟรนไชส์บางส่วนเราไปซื้อเองเนาะอันนี้ผมไปถามคนที่เปิดแฟรนไชส์ Mixue เนี่ยเกือบทั้งหมดเขาซื้อกับ Mixue หมดเลยเพราะ Mixue ขายถูกกว่าคนอื่นได้คุณกีตาร์ แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะของของที่เขาขายให้แฟรนไชส์เขาผลิตเองคุณกีตาร์ เขาขายเนี่ยปีที่แล้วนะปีที่แล้วเก้าเดือนเขาขายได้ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านแก้ว คือการที่มีสเกลขายระดับ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านแก้วเนี่ยเขาสามารถ integrated เอาทั่วโลกอ่ะจริงๆก็คือแค่
ทั่วโลกใช่
สามสี่ ประเทศเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านแก้วในเก้าเดือนเนี่ยคือปีหนึ่งก็อาจจะ แปดเก้าพัน ล้านแก้วเนี่ยเขาสามารถจะเขาใช้เขาเรียกว่าขยายไปในแนวดิ่งเนี่ยทำตั้งแต่หลอดเองทำแก้วเองทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เองจนต้นทุนมันต่ำมากๆเชื่อไหมครับว่าแฟรนไชส์เนี่ยซื้อซื้อ Mixue ไปเนี่ยเขาขายของเราเนี่ยเขากำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณกีตาร์แต่ Mixue ยังกำไรอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมอะเห็นน้ำมะนาวสิบเจ็ดบาทแล้วผมเห็นเขากำไรกัน สี่สิบ สามสิบสอง ผมมาชักไม่แน่ใจว่านี่กูกินอะไรลงไปอะไรเงี้ย มันมันทำไมมันต้นทุนมันอยู่ตรงไหนหรือว่านี่มันมะนาวอะไรมะนาวประเทศอะไรเออคือแบบอยาก คำถามเกิดขึ้นพรั่งพรูมากมายว่านี่คืออะไรอะไรเงี้ยแต่เรารู้ว่าอ่าการราคาที่เขากำหนดได้แล้วเขาเขาเขาขยายสาขาแบบเนี้ยไอ้โมเดลแบบเนี้ยพอเขาผลิตในแนวดิ่งลงไปจนสามารถลดต้นทุนจนคู่แข่งแข่งไม่ได้คุณกีตาร์เขาไปที่ไหนในโลกก็ได้เพราะวันนี้เขามาเปิดที่ประเทศไทยอ่ะมันไม่ได้สะเทือนแบบเซเว่นอีเลฟเว่นหรืออะไรอย่างนี้นะ มันสะเทือนไปถึงแม่ค้าที่ชงกาแฟข้างทางอ่ะคุณกีตาร์แม่ค้าที่แบบว่าคือแม่ค้าที่ชงกาแฟข้างทางแก้วละยี่สิบห้าบาทยังกระเทือนอ่ะหมายถึงว่าเขาได้เขาได้ต่อสู้กับตู้เต่าบินเขาเขาเขาสามารถจะ
อืม
beat แบบทุกๆคู่แข่งได้แล้วเขาก็เริ่มเปิดธุรกิจที่สองควบคู่มาคือกาแฟ Lucky Coffee ก็ใช้โมเดลเดิมแล้วก็ขายกาแฟแล้วก็เตรียมขยายไปทั่วโลกปัจจุบันเข้าใจว่ามีประมาณ สี่พัน สาขาแล้วอะไรแบบนี้คือถ้าเราคอยมองหาแบบนี้แล้วรอจังหวะที่ที่ พี อี มันต่ำตอนนี้มันอาจจะ พี อี ยี่สิบ เท่านะครับแต่สมมติว่าวันดีคืนร้ายมันมีการแข่งขันในจีนและยอดมันตกลงมาแล้วหุ้นมันถอยลงมาอย่างเงี้ยผมว่าหุ้นแบบนี้น่าสนใจ รองเท้ากีฬาสามหกหนึ่งเนาะที่ขายถูกกว่า Nike สักสี่ สักสักแปดเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย แต่ว่ามีคุณภาพที่ดีกว่าด้วย ราคาถูกกว่าเบากว่าอย่างเงี้ยเขาก็มีสิทธิ์จะ challenge แล้วขึ้นไปเป็นผู้เล่นชั้นนำของโลก หรือเสื้อกันหนาว Bosideng ที่ทำได้ได้เหมือนกับไอ้ Moncler คือเขาเคยเป็นเคยเป็นโรงงานผลิตเนาะอาจจะผลิตให้ Moncler มาก่อน แล้วก็มาผลิต Bosideng เอง ตอนนี้มี shop อยู่ลอนดอนด้วยนะครับ มี shop อยู่ฝรั่งเศสด้วย หรือ Pop Mart หรืออะไรทำนองเนี้ย ผมคิดว่ามันมีหุ้นจีนแบบเนี้ย ถ้าเรารอจังหวะแล้วเราซื้อตอนมันไม่แพงอะตอนนี้จะเป็นจังหวะของหุ้นพวกนี้มากกว่าหุ้น tech ส่วนตัวผมรู้สึกว่า หุ้น tech มันขึ้นมาเยอะไป มันขึ้นมาเยอะไป แล้วก็พอดูงบแล้วเนี่ยคุณกีตาร์มันไม่ได้โตร้อนแรงขนาดนั้น เอาง่ายๆหุ้น tech ก็ หุ้น tech อเมริกามันโตเยอะกว่า แล้วพอไปดู อาร์ โอ ไอ ซี ดู Gross Profit Margin เนี่ย หรือ Net Profit Margin เนี่ย มันห่างกันเยอะพอสมควร แล้วดูอย่าง Xiaomi ก็ได้อะ Xiaomi Gross Profit ก็อยู่สัก สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Net Profit ก็อยู่สัก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าไปเทียบกับ Apple เนี่ย Apple นี่คนละเรื่องเลยคุณกีตาร์ Net Profit ก็ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย คือเราเทียบ
ค่ะ
Alibaba กับ Amazon คือถ้าเราจับคู่มาเทียบอ่ะ เราจะเห็นว่าของจีนมันก็มีอะไรบางอย่างที่อาจจะควร discount ตอนนี้ผมผมเลยคิดว่าถ้าหุ้น tech อาจจะอาจจะไปเลือกหุ้นแถวสองที่กำลังจะเป็น global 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 brand ของโลกที่มันจะขยายออกไปทั่วโลกได้ แล้วก็รอจังหวะนิดนึงหุ้นจีนนี่ ใจเย็นนิดนึงอะนะครับ เวลามันถอยมันก็ถอยได้ ได้ได้แรงเหมือนกัน ถามว่าเหตุผลอะไรผมก็ไม่รู้เนาะเข้าใจว่าคนจีนตลาดหุ้นจีนในจีนเลยนะ นักลงทุนส่วนใหญ่เป็นรายย่อย control ตลาดอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเออเขาเรียกไง พวกนี้ก็จะใช้เทคนิคใช้กราฟใช้อะไร เวลามันลงก็อาจจะแย่งกันขายเนาะมันเวลามาซื้อตอนแย่งกันขึ้นแล้วขึ้นมาแรงแล้ว อาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีนัก แต่ถ้าเรากลัวตกรถเลยนะคุณกีตาร์หาหุ้นที่ยังไม่ขึ้นแรงแล้วซื้อซื้อเข้าไปบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มีเงินมีเงินเผื่อไว้อีกสักหน่อยสักหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เผื่อมันถอยลงมา อย่าอย่าเพิ่งซื้อทีเดียวเข้าไปครบนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่มีของเลยนะ สมมติว่าชีวิตไม่เคยลงทุนจีนเลยวันนี้อยากจะเริ่มต้นวันแรกเนี่ยอ่าณณจุดนี้ไม่ใช่จุดที่คุณจะ all in all in เข้าไปทั้งหมด คุณอาจจะต้องแบ่งไม้แล้วก็วางกลยุทธ์ดีๆครับ
ค่ะ แต่คือแสดงว่าคือฝั่งหุ้นเทคถ้าราคามันถอยลงมาพี่มี่ก็ยังจะสนใจใช่ไหมคะ คือตอนนี้ที่ติดอยู่มันเป็นเรื่องเรื่องของราคาหรือว่าคือเรื่องอะไร
ใช่ ก็เป็นเรื่องราคาที่แพงไป แต่ก็จะมีนะครับ มีหุ้น tech แถวสองที่เราไปทำการบ้านเนี่ย มันอาจจะไม่แพงไปนะ อย่างเช่นไปตู้อย่างเงี้ย ไปตู้วันนี้ก็ยังไม่ได้แพงมาก แต่แน่นอนความเสี่ยงของเขาก็คือ Search Engine ก็ไอธุรกิจโฆษณาเดิมก็ลดลงทุกปีปีละ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วไอตัว Ernie Bot เนี่ยก็มีคู่แข่งที่รุนแรงอย่าง DeepSeek เราก็เห็นแล้วว่าเขาเพิ่งเปิดตัว เอ็กซ์ วัน เปิด สอง ตัวนะมี
ค่ะ
Ernie สี่จุดห้า แล้วก็ตัว Ernie เอ็กซ์ หนึ่ง แต่เขาเปิดตัวมาเนี่ย นอกจากจะนอกจากจะเป็นไอตัวที่ให้ user ใช้เนี่ยเขาให้เป็นใช้ฟรีแล้วเนี่ยไอตัว เอ พี ไอ ที่ขายให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาขายถูกกว่าเขาขายถูกกว่า DeepSeek อาร์ วัน เนี่ยครึ่งหนึ่ง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ DeepSeek นี่มันถูกกว่า ChatGPT เยอะพอสมควรแล้วนะ อันนี้ก็ยังจะไปถูกกว่ากันได้อีก เพราะนั้นมันก็มีความ มันมีความ Red Ocean นิดหนึ่งแล้วกัน แต่ข้อดีก็คือไป่ตู้ก็ยังไม่ได้มีแค่นี้นะครับ
อืม
หลาย ๆหลาย
ค่ะ
ๆ คนอ่านข่าวจะเห็นว่า Tesla ก็ไปจับมือกับไป่ตู้ทำ Autonomous Full Self Driving ในจีนแล้วประสบความสำเร็จมาก เพราะอะไร เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าไป่ตู้เนี่ย คล้าย ๆ กับ Google Map แต่เหนือกว่า เหนือกว่ายังไง เหนือกว่ายังไงคือ Google Map เนี่ยสมมุติคุณกีตาร์กดว่าจะไปไหนเนี่ยเขาแค่บอกว่าให้เราวิ่งไปทางไหนซ้ายหรือขวา แต่ไป่ตู้เนี่ยเขาบอกถึงระดับเลนเลยว่า สมมุติถนนนี้มีสี่เลนเนี่ย คุณกีตาร์ต้องอยู่เลนที่สองนึกออกไหมครับ หรือวันนี้ถ้าจะไปเส้นนี้ตอนนี้คุณกีตาร์ควรจะขยับไปอยู่เลนที่สามพอมันลงไปในรายละเอียดขนาดนั้นแล้วเนี่ยมันเลยทำให้การขับขี่อัตโนมัติมัน work ขึ้น เพราะอะไรไป่ตู้ถึงเก่งขนาดนี้ เพราะว่าจริงๆ การจราจรในจีนมันมั่วซั่วมาก สมมุติว่ามันเป็นถนนสี่เลนนะครับ อ่าตอนไปทำงานเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงมันอาจจะเป็นขาไปสามเลนขากลับเลนหนึ่งคุณกีตาร์แป๊บเดียวพอถึงตอนเที่ยงมันเปลี่ยนใหม่ มันเป็นไปสองเลนกลับสองเลน ตอนเย็นมันกลับข้างอีกทางหนึ่งคือประเทศจีนเป็นแบบนี้หมด ถ้าใครขับรถประเทศจีนแล้วไม่เชี่ยวชาญนะจะมีความงงว่าเฮ้ยตอนนี้มันคือต้องดูเวลาตลอดเวลามันจะมีการเปลี่ยนว่าตอนนี้ไปเท่านี้สามเลนกลับหนึ่งเลน ตอนนี้ไปหนึ่งเลนกลับสามเลน
ค่ะ
ไป่ตู้เนี่ยเขาอยู่กับความยุ่งเหยิงแบบนี้มานาน แล้วเขาเก็บข้อมูลมานาน เขาเลยสามารถจะทำระบบนำทางระดับระดับเลน หมายถึงว่าระดับที่ลงไปในรายละเอียดเลยพอมันลงไปในในระดับเลนได้ครับ มันทำให้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติอ่ะมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยเทสลาบางทีก็งงๆนิดนึงเนาะมันจะเลี้ยวมันอยู่ผิดเลนผิดช่องขึ้นสะพานคือ Google มันยังอีกอีกอีกสักเจ็ดแปดเดือนผมเข้าใจว่า Google กำลังจะพัฒนาให้ไปเป็นระดับเลนเหมือนกัน ก็คือไปบอกอะไรให้เราเลยว่าเราจะอยู่เลนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือ story อย่างของไป่ตู้หรือแม้แต่ Kuaishou Kuaishou ก็อาจจะ พี อี อยู่ สิบ กว่าเท่า ก็เป็น short video ที่มี potential เพราะว่าเขาก็เขาก็มี operating cash flow ที่เป็นบวกและมีกำไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็เป็นผู้เล่นในตลาด เอ ไอ คือชื่อ Kling นะครับ เค แอล ไอ เอ็น จี ถ้าใครเห็นเนี่ยก็จะตกใจเพราะว่า Kling เนี่ยมันมันมันทำเรื่องราวในวิดีโอที่เป็น text to video ได้ดีกว่า Sora แล้วถามว่าเขาเก่งกว่าได้ยังไง เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของ short video ที่มีคนอัปโหลดวิดีโอขึ้นมาทุกวันเป็นแสนๆคลิปอ่ะเขาก็เอาวิดีโอพวกนี้ train เอ ไอ วันนี้เราอาจจะอ่านข่าวเรื่อง เอ ไอ เยอะใช่ไหมครับกีตาร์เขาก็บอกว่า เอ ไอ ในในตอนนี้มันได้เรียนรู้ข้อมูลทั้งหมดบนอินเทอร์เน็ตบนโลกไปหมดแล้ว มันเรียนรู้เร็วมาก คราวนี้สิ่งที่มันจะเรียนรู้ต่อจากนี้ได้ก็คือวิดีโอแล้วไงคุณกีตาร์หรือมาจากกล้องวงจรปิดหรือคือคือไอไอข้อมูลที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตที่เป็นเอกสารมันจบไปแล้วเออมันหมดแล้วมันเรียนจนครบหมดแล้วมันเรียนจบจนไม่มีอะไรให้มันเรียนแล้ว
อืม หมดแล้ว ค่ะ
คนที่ยังมีข้อมูลและ Data คนนั้นจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ซึ่ง Kuaishou เป็น short video เบอร์เบอร์สองของจีน เบอร์หนึ่งเบอร์สองของจีนเนี่ยผมเชื่อว่า potential เขาเนี่ยเขาจะสามารถทำ เอ ไอ ที่เป็นวิดีโอได้ได้ไม่แพ้คนอื่น แล้วสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือ เมื่อไหร่ที่วิดีโอมันมันขยับขึ้นไปจนทำเป็น เอ ไอ influencer เนี่ยต่อไปโลกมันจะเปลี่ยนเยอะไปหมดเลยนะครับ เช่น สมมุติว่าสมมุตินะครับคุณกีตาร์วันหนึ่งผมอาจจะทำคลิปสอนการลงทุนอยู่ใน Kuaishou ผมอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยผมก็ชักไม่ไหวแล้วแก่แล้วผมอาจจะ train เอ ไอ ตัวหนึ่งขึ้นมาเป็น เป็นเป็นพี่มี่นะที่เป็นพี่มี่นักลงทุนอะไรเงี้ยแล้วผมก็สอนมันทุกอย่างที่ผมคิดอะใส่เข้าไปเอาคลิปวิดีโอทั้งหมดที่ผมเคยพูดเนี่ยมันออกกับคุณกีตาร์ให้เรียนรู้ให้หมดเลยหลังจากนั้นผมก็บอกใครอยากปรึกษากับเซียนมี่เป็นหุ้นรายตัวก็อัปโหลดวิดีโอขึ้นมาอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาได้เลยนะแล้วผมคิดเดือนละพันบาทอะไรเงี้ยสมมุตินะ สมมติมีคนสมัครสักหมื่นคนผมก็จะมีรายได้ให้ลูกผมแม้แม้ผมไม่อยู่นะผมตายไปละอ่าไอตัวตัวตนเนี้ยมันก็จะยังอยู่ตลอดไปอันนี้คือคือคือเทรนด์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในโลกอนาคตหรือแม้แต่คุณกีตาร์อนาคตก็อาจจะสามารถจะแยกตัวไปอ่านข่าวได้มากขึ้นหรือทำคอนเทนต์ได้หลากหลายขึ้น
อ้อ ค่ะ
อ่าโดยโดยโดยการจำลองโดยการสร้างอวตารที่มันเหมือนตัวเราจริงๆในโลกโลกโลกดิจิทัลขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องทำทุกอย่างเองโดยที่คนก็แยกไม่ถูกว่าเป็นเราหรือไม่เป็นเราเพราะมันเป็นเราเลยแหละมองมาก็คือเราเลยหรือหรือโลกโฆษณาเราพูดถึงโลกโฆษณาอีกหน่อยก็ได้นะครับโลกโฆษณาก็กำลังจะปรับเปลี่ยนโดยโดยโดยอนาคตเนี่ยคนที่เขามี Data และเข้าใจเรามากๆเนี่ยต่อไปโฆษณาสมมติเขาจะขายรถยนต์เสี่ยวมี่เราสักคันหนึ่งคุณกีตาร์เลี้ยวมาปุ๊บสมมติเขาเขาจะขายผมแล้วกันนะผมกำลังเลื่อนไถดูอยู่เขารู้ว่าผมชอบคุณจีซู ก็จะเป็นคุณจีซูนั่งอยู่มาบนรถเลยแล้วพอหันไปที่คนขับคนขับจะเป็นผมเลยนะคราวนี้คุณกีตาร์ลองคิดสิว่าเราจะเลื่อนผ่านโฆษณานี้ไหมเราไม่มีทางเลื่อนเราต้องดูจนจบ
<chuckles> จะดูแล้วดูอีก
เราต้องดูจนจบแล้วแล้วหลังจากดูจนจบแล้วดูแล้วดูอีกเนี่ยไอ้ความรู้สึกเราต่อสินค้าเนี่ยมันจะมันจะมีความผูกพันมากขึ้นมันจะนำพาไปสู่การซื้อขายได้มากขึ้นคือถ้าถ้าเกิดไปฟังไอ้
อืม
Kuaishou ในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีการสร้างการเปลี่ยนแปลงในโลกของสื่อเยอะไปหมดเลยครับอะไรทำนองนี้อาจจะเป็น
ค่ะ
tech ที่ คนยังไม่พูดถึงเยอะละกันแต่ถ้าเป็น tech ที่คนพูดถึงเยอะอ่ะผมรู้สึกว่าอย่าง
อืม
เอส เอ็ม ไอ ซี เสี่ยวมี่อะไรเงี้ยค่อนข้างแพงพอสมควรแล้วครับคุณกีตาร์
อืม ค่ะ งั้น เอ่อ อย่าง Kuaishou เนี่ย คือน่าสนใจด้วยตัวเขาเองนะคะ หรือว่าไปทาง Tencent ที่เป็นผู้ถือหุ้นเขาดีกว่าคะพี่มี่
ก็ได้ได้ทั้งคู่แต่ Tencent คือมันเป็นตัวที่ใหญ่แล้วคุณกีตาร์ก็อาจจะอาจจะถือเสร็จก็ต้องลุ้นนู่นลุ้นนี่คือหมายหมายความว่ามันอาจจะไปได้มันมันมันคนละเกมกัน
อืม
Tencent เนี่ยเป็นการซื้อความมั่นคง
ค่ะ
Kuaishou นี่คือมันเป็นการถ้าเกิดเขาทำสำเร็จเราอาจจะได้กำไรเยอะพอหุ้นมัน ไอ พี โอ วันแรกมันขึ้นไปสี่ร้อยห้าสิบเหรียญเนาะแล้วถอยลงมาเหลือสี่สิบเหรียญวันนี้อาจจะอยู่แถวหกสิบกว่าเหรียญเนาะมันก็ยังมีมีรูมแต่ว่าแน่นอนเวลาเราเลือกหุ้นที่มันอยู่ข้างล่างหรือว่ามีความไม่แน่นอนสูงเนี่ยความเสี่ยงก็จะเยอะเหมือนกันก็ต้องก็ต้องไปเวทน้ำหนักดูครับ
ค่ะ ค่ะ คือ เอ่อ ที่เล่ามาเนี่ย พี่มี่ทำการบ้านรอ หรือว่าคือมี action ไปมี Position บ้างแล้วหรือยังคะ?
เอ่อ Kuaishou มีแล้วครับแต่อย่าง Mixue เนี่ยผมยังไม่มีคือแต่ผมทำการบ้านทุกตัวนะครับ ยู บี Tech หุ่นยนต์ผมก็ทำการบ้านคือเราก็มีเรานักลงทุนเราก็มีหน้าที่อ่านให้เยอะที่สุดเพื่อรอจังหวะผมก็ทำการบ้านผมชอบหุ่นยนต์ผมก็อ่านหุ่นยนต์ชอบ เอ ไอ ก็อ่าน เอ ไอ แต่ถ้าจังหวะมันยังไม่มาก็อาจจะต้องรอต่อไปก่อนเพื่อรอให้ตลาดมันมีการปรับฐานลงมาอะไรเงี้ยครับ
อา โอเค คือพี่มี่รอตลาดปรับฐาน พี่มี่ก็ไม่ ไม่วู่วาม ไม่ ไม่รีบกระโจนเข้า เอ่อในช่วงนี้
พอดีของเก่ามันมีอยู่แล้วของเก่ามันมีอยู่แล้วเราก็ถือไปแต่ถ้าสำหรับคนใหม่เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีของเลยแล้วอยากเข้าผมว่าก็แบ่งไม้เข้ามาบ้างแต่ไม่คงไม่ใช่จังหวะแบบกระโดดเข้ามาแบบแบบเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเหลือเผื่อเงินสดบ้างเผื่อมันถอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ขออนุญาต เอ่อ ถามคำถามจาก เอฟ ซี พี่มี่ที่เข้ามาถามนิดนึงนะคะ เอ่อ หุ้น Nongfu นะคะ พี่มี่สนใจไหม ค่ะ หุ้นน้ำดื่ม
ก็ก็เป็นถือถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจเพราะว่าพอรัฐบาลจีนเขามีการคิดว่าจะกระตุ้นการบริโภคใช่ไหมโดยเฉพาะจะเหมือนเหมือนเขามีทรงว่าจะให้เพิ่มค่าจ้างค่ารายจ่ายรายได้เนี่ยหรือเพิ่มการท่องเที่ยวเนี่ยคนออกจากบ้านเยอะก็มีสิทธิ์จะกินดื่มน้ำดื่มพวกนี้เยอะอยู่บ้านก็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 ชงน้ำชากินนะครับเวลาออกมาก็มีสิทธิ์จะซื้อน้ำอะไรพวกนี้ผมก็เชื่อว่าโดยรวมๆเนี่ยถ้าเราไปอ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจการบริโภคทั้งหมดเนี่ยหลงฝูน่าจะเป็นหนึ่งคนที่ได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ อ่ะ หุ้นโรงเรียนนะคะ อันนี้คือเราจะเคยได้ยินพี่แจ็คกี้นะพูดถึงบ่อย แต่ว่า เอ่อ อยากฟังวิว
โรงเรียนโรงเรียนผมโรงเรียนผมเฉยๆนะครับเพราะว่าก็เหมือนที่ทุกคนรู้ว่าผมเห็นตัวเลขการสมรสที่มันต่ำแล้วก็การการมีบุตรที่น้อยเนี่ยก็ยังมีกังวลอยู่แม้แม้เห็นด้วยว่ามันถูกมากนะครับแต่แต่ตอนนี้วันนี้ก็มีจุดเปลี่ยนแล้วเนาะพอเขาเริ่มกระตุ้นให้มีลูกแล้วเราก็ต้องไปตามดูว่าเขาจะมีไหมถ้าเขามีก็อาจจะกลับมาสนใจก็ได้นะครับแต่วันนี้ยังอยู่ในช่วงการติดตามว่าเขาจะมีหรือเขาไม่มีหรือเขายังคิดเยอะหรือเขายังห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม